โย สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทันสไลฟ์วันนี้เราอยู่กันสบายๆ ในสัปดาห์ใหม่วันจันทร์แล้วใช่ไหมเนี่ย คุยหลังเล่น A Plague Tale Innocence เราจะมาคุยกันถึงเกมนี้นิดหนึ่ง A Plague Tale Innocence เนี่ย มันเป็นเรื่องราวประมาณเรียกว่าภาคแรกของการที่เรามี สอง ภาค อ่า เรามีภาคแรกที่ชื่อ A Plague Tale Innocence แล้วก็อีกภาคหนึ่งชื่อ A Plague Tale Requiem ซึ่งไอ้เรื่องนี้จะทำให้แบบเดี๋ยวเราจะต้องคุยกันทั้งหลังเกมสองภาค เป็นหนึ่งในเกมที่เราชอบมาก ที่เป็นเวลาประมาณสัก สิบ ชั่วโมงจบ อ่า เป็นเกมสั้นๆ สิบ ชั่วโมงก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเกมสั้นนะสำหรับเราไม่ถึง สามสิบ ชั่วโมง ถือว่าแบบสักสิบชั่วโมงลบๆ หรือว่าบวกนิดเดียวเนี่ยเป็นเป็นเกมสั้นแน่นอน แต่ว่าระดับการเรียบเรียงเนื้อเรื่องสำหรับเราเนี่ยถือว่าเกมนี้สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ เป็นหนึ่งในเกมที่เล่าเรื่องง่ายๆ แต่ว่าวิธีการเล่าเขา subtle แยบยล immersive คือมีความ immersive สูงมาก อืม เราชอบ Plague Tale Innocence มาก และอย่างหนึ่งที่เราจะแบบบอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยก็คือ Plague Tale Innocence และ Plague Tale Requiem นั้น ตอนนี้กำลังลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เราว่าใช่ อืม เช็คก่อน ใช่ ณ ตอนนี้ Plague Tale Innocence กำลังลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน บาท เหลือ สองร้อย บาท ถ้านับเลขเป๊ะคือจาก เก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท อะไรเงี้ย เออ เพราะงั้นก็เราถึงได้มาเชียร์ว่าแบบเฮ้ย เราก็ซื้อเกมนี้มาตอนลดราคาระดับหนึ่งเหมือนกันแหละ แล้วแบบ หู Hidden Gem ของดี เราว่าเกมอ่ะมันเคยมีเสน่ห์แบบนี้มาก่อนเลย คือเกมอ่ะเล่าเรื่องง่ายๆ เล่าเรื่องโง่ๆ แบบมันไม่ต้องใช้ความสลับซับซ้อนของพล็อตเหมือนกับแบบมันไม่ใช่หนังโนแลน มันไม่ใช่แบบอะไรพวกนี้ มันคือเรื่องง่ายๆอ่ะ แต่ว่าด้วย gameplay ด้วยการแสดงสีหน้าด้วย mocap ด้วยตัวละครที่แบบไม่จำเป็นจะต้อง cast หน้ามาให้ตรง แต่ว่าแบบด้วย mocap และการปั้นโมเดลอ่ะ มันทำให้เราอินได้แบบมากๆ สร้างความ immersive มากๆ แล้ว Plague Tale ทำได้ ในยุคนั้นมีเกมสไตล์นี้เยอะเนาะ เพราะเราว่า Plague Tale นี้มาทรงเดียวกับ Senua Hellblade Sacrifice อะไรพวกนี้ ซึ่งเราชอบ เราก็ชอบเหมือนกัน เกมสั้นๆ เนื้อเกมเส้นตรง เล่าเรื่องดีๆเนี่ย เป็น puzzle action นิดหน่อย โอ้ดีมากเลย มันให้ความรู้สึกหลายอย่างในในในเกมนี้ในเกมนี้ แต่โดยรวมที่เราว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอามิเซียกับฮิวโก้ เราเราก็ไม่แปลกใจเลยที่แบบ เออ เขาว่ากันว่าแบบ เอ้ย ถ้าเรามีความสัมพันธ์ระหว่างเคโทกับบอยอะลองไปดูอามิเซียกับฮิวโก้ก่อนสำหรับบางคนอะเข้าถึงง่ายกว่าอีก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนของพี่น้องในยุค medieval ซึ่งความเป็นมนุษย์มันสูงกว่า สูงกว่าเคโทกับบอยเพราะว่าเคโทกับบอยมันเป็นเทพ แล้ว setup ของเขามันก็เป็นเรื่องแบบฝรั่งฝรั่งเศสในยุคสงครามร้อยปีแบบเออพอมันอิงประวัติศาสตร์แล้วมันก็จะเขียนให้มันแบบณตอนนั้นมีอะไรณตอนนี้มีอะไรถึงเราจะเป็นคนไทยที่ไม่ได้มีความ relate อะไรกับฝั่งยุโรปเลยสักนิดมันก็ก็ enjoy ได้มันก็เข้าใจได้อืม ซึ่งเราว่าเราไม่ได้เจอเกมสไตล์นี้มามาพักหนึ่งแล้วที่แบบฟอร์มยักษ์ในเรื่องการเล่าเรื่องตรงๆโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างอามิเซียกับกับฮิวโก้คือเขาก็ stereotype แหละว่าเออพี่สาวคนคนเป็นพี่ที่แบบพ่อแม่ตายจะทรงประมาณนี้คนเป็นน้องจะเป็นประมาณนั้นแล้วที่เราชอบคือมันค่อยๆปูจากเรื่องเนี้ยเรื่องที่เรา relate เนี่ยปูไปเรื่อยๆจนไปสู่สิ่งที่ซับซ้อนขึ้นเช่นเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาจักรและและในขั้นท้ายสุดคือเรื่องแฟนตาซีคือมันไปถึงจุดที่แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> แบบก็ไปเป็นแบบมีพลังวิเศษทางสายเลือดไปซะแล้วอะไรประมาณนั้นเพราะงั้นเกมนี้แบบทุกอย่างทั้ง character ทั้งพล็อตแล้วเนี้ยถูก develop ด้วย pacing ที่ดีอ่ะเราเราชอบเราชอบ แต่นั่นแหละด้วย pacing ที่ดีนั้นเราเราชอบเนื้อเรื่องของมันมากแต่ในอีด้านที่ไม่ใช่เนื้อเรื่องเราก็ไม่ค่อยจะชอบมันเหมือนกัน gameplay มันเป็นเกมแห่งการ one hit เราโดนศัตรูตัวอะไรก็ตามในโลกโจมตีทีเดียวตายและไออาวุธเดียวของอามิเซียที่เป็นหนังกระติกนั้นโจมตีศัตรูก็ทีเดียวตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้มันเป็นเกมแห่งการไม่พลาดเลยซึ่งโคตรไม่ใช่ตัวเราอ่ะคือเราเป็นเกมที่แบบเออ damage sponge อะไรพวกนี้โอเคกว่าเพราะว่าแบบอืมเราเราเป็นคนพลาดง่ายอ่ะเออแล้วพอพลาดก็ต้องมาเล่นใหม่ตายเลยมันก็เลยแบบโอ้ยหงุดหงิดนิดๆหน่อยๆก็ไปเรื่อยๆใช่แต่เราก็พอเข้าใจแหละว่าเขาพยายามจะบิวบิวบรรยากาศบิวคอนความเป็น contrast ระหว่างความเป็นความตายทั้งความน่ากลัวว่าคนก็น่ากลัวแบบนึงโรคระบาดและหนูก็น่ากลัวแบบนึงจนสุดท้ายเรื่องราวมันพาไปจนถึงจุดท้ายๆที่ว่าหนูต่างหากที่เป็นเพื่อนเรา <laughs> ไม่ใช่มนุษย์อะไรประมาณนั้นมันก็บิ้วมาดีแหละแต่ของพวกนี้นะมันถูกทำลายได้ง่ายมากถ้าเราตายไปประมาณสักสอง สาม สี่ ห้าทีอะไรเงี้ย <laughs> ก็ก็จะทรมานในการในการเล่นนิดนึง นิดหน่อยยังไงซะเกมนี้กราฟิกสวยสำหรับ Unreal Engine สี่ เราว่าน่าใช้ Unreal สี่ แล้วภาค Requiem ก็ใช้ Unreal ห้า มันมันทรงเหมือนในนี่จริงๆเหมือนเซนัวหนึ่งกับเซนัวสองจริงๆเราว่าเป็นเกมที่เราค่อนข้างแนะนำเกมเนื้อเรื่องเส้นตรงที่ไม่ยาวเกินไปไม่ action จนเกินไปใช้ stealth ใช้ความคิดใช้การวางแผนเนี่ยแบบทั้งซีรีส์ของ Plague แล้วก็ซีรีส์ของ Senua Hellblade เนี่ยเราเชียร์ทั้งคู่เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบ world building มันดีฉากของเขา งานละเอียดงานเนี้ยบ แล้วก็การควบคุม lighting ของแสง bake ยุคก่อนอะเออ แสง bake ไม่ใช่ว่าไม่สวย แต่ถ้าจะสวยต้องคิดมาดีแบบเนี้ย พอถึงยุคหลังๆที่เกมมัน Ray Tracing หนักๆอ่ะ มันก็จะออกแบบเผื่อไปทางคำนวณ Ray Tracing ใช่ไหม แล้วทำให้แบบแสง bake ของเกมกลายเป็นไม่สวยไปซึ่งในยุคก่อนอ่ะ ต่อให้มันใช้แสง bake อะเทคโนโลยี Ray Tracing ยังไม่มีอ่ะ มันก็สวยเว้ย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ แล้วมันจะมีความ immersive เล็กๆ น้อยๆ เช่นแบบเวลาฮิวเวลาเราปล่อยมือจากฮิวโก้แล้วน้องจะกลัวหรือว่าอะไรพวกนี้เป็น mechanic ที่น่ารำคาญ แต่สร้างความ immersive ให้เรารำคาญน้องชายตัวเอง แล้วเขาก็ไป resolve ต่อแบบเออจอยเขาคิดเขาคิดมาเยอะเขาคิดมาเยอะ แต่เรื่องแบบนี้มันมันเกิดจากการที่เออเรื่องที่เราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง enjoy ครึ่งไม่ enjoy ครึ่ง แล้วทำแล้วเขาเปลี่ยนให้เรา enjoy ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ ก็ถือว่าแบบเกมมันประสบความสำเร็จใช่ไหม ถ้าอย่างแบบอ่าอีกเกมนั้นอีกแล้วเหรออ่า ที แอล โอ ยู สอง เนี่ย <laughs> มันแบบจากเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งทำให้เราอคติต่อมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราว่ามันคล้ายกัน เราว่ามันคล้ายกัน เกมแนวแนวเนี้ยแบบเอ่อ Xeno Hellblade A Plague Tale หรือว่า The Last of Us เนี่ยเขามีเรื่องที่เขาอยากจะเล่า มันเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พอพูดเป็น wording ออกมาอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ว่าสิ่งที่เกมมันทำได้ดีคือมันพยายาม convince เราในทุกวิถีทางทั้งฉากทั้ง art ทั้ง gameplay อะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าเราแบบจากครึ่งๆ เปลี่ยนไปเป็น joy enjoy กับมันได้ก็เกมมันก็ประสบความสำเร็จ ซึ่ง A Plague Tale Innocence สำหรับเราตอนนี้เป็นหนึ่งในนั้น มีหลายคนบอกเหมือนกันว่าภาค สอง มันจะไม่ดีเท่านี้ เพราะว่า Character Development ของภาค สอง ไม่ดีพอ แต่เรายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน อืมอ่าโอเค โอ้ สั้นๆ กว่าที่คิด แต่ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าเกมมันก็ไม่ยาวไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเยอะเนาะอ่ะแค่จบเรื่องทุกคนเข้าคลาสกันอย่างดี แบบพอพูดปุ๊บเงียบกริบ ไม่ไหวเล่น Plague Tale Innocence กับเล่นเล่นเกม Plague แล้ว แล้วมันมันอินเออเนื้อเรื่องมันหนักแน่นไปหน่อย ต้องไปเล่นเกมถอดสมองอย่าง Heartbeat in Thailand บ้าง ทุกคนน่าจะยุ่งยุ่งกันอย่างมาก รวมถึงตัวเราเองนั้นก็ยุ่งเหมือนกัน หมายถึงว่าสิ่งที่ถูก schedule ไว้ใน stream ในวันนี้ค่อนข้างมี schedule นิดหนึ่งอ่าโอเค เพราะฉะนั้น วันนี้วันนี้ดูดูทรงดูจากบรรยากาศคนคนดูดูจำนวนดูเป็นเลขอะไรพวกนี้ดูเหมือนจะน้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พูดเรื่องของเรามากขึ้น <laughs> หมายความว่ายังไงคนน้อยทำให้สะดวกมากขึ้น member หนึ่งสวัสดีฮะสวัสดีฮะคือทุกคนอาจจะลืมกันไปแล้ว หรือว่าคนที่เข้ามาดูหลังๆ อาจจะเห็นเราพูดไปเรื่อยอยู่ในหลายช่องเหลือเกิน เอ้ย อยู่ในหลาย ๆ หัวข้อไหลกันไปตามเนื้อคลิปเริ่มตั้งชื่อยากอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเวลาคนดูน้อยๆ คือเราจะดูบรรยากาศก่อนไงว่า เอ้ย คนดูเยอะหรือว่าคนดูน้อย ถ้าคนดูเยอะแปลว่าเอ้ยช่องแชทอาจจะไหลแล้วเราก็ปล่อยไหลไปตามน้ำเรื่อยๆ แต่จริงๆวันนี้เราก็แอบภาวนาให้คนดูน้อยนิดหนึ่งเอ๊ะ <laughs> หมายความว่ายังไงแอบภาวนาให้คนดูน้อย เพราะว่าเราจะได้พูดเรื่องของเรามากขึ้น ซึ่งจริง ๆแล้ว <laughs> ช่องแชทอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่พูดอะไรก็พูดไปเถอะนะ <laughs> แบบสุดท้ายก็ดูอยู่ดีคือไม่ต้องอ่านแชทเลยก็ได้หรือเปล่าเออเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าทุกคนพูดด้วยแล้วเราไม่ตอบกลับก็ในในในจังหวะที่มัน make sense มันก็มันก็ดูแบบไม่ค่อยแคร์อะไรพวกนี้หรือเปล่าคือถ้าตอนที่แชทมันไหลเยอะๆมันก็จะเข้าใจได้ว่าเอออันนี้อ่านไม่ทันใช่ไหมแต่ตอนที่แชทมันน้อยๆเนี่ยอย่างแบบเนี่ยเห็นคนทักมาเนี่ยคนเดียวแล้วก็ทิ้งไว้นานๆเราจะทำเป็นไม่เห็นมันก็มันก็แปลกไปหน่อยใช่ไหมเพราะงั้นการที่วันนี้แชทไม่ไหลเนี่ยอาจจะมีความสะดวกสบายในการในการทำเรื่องของเรามากขึ้นคือเราเราเตรียมเรื่องที่เราจะมามาพูดมาคุยมาเล่าให้ฟังลองคิดดูถ้ามีคนดูไลฟ์สักยี่สิบคนแล้วคุยพร้อมกันมันก็ต้องเลือกว่าจะอ่านข้อความไหน ถ้าถ้ามันไหลมาเป็นแบบตัวอีโมจิตัวอะไรพวกนี้มันก็จะสบายไงแล้วเห็นช่องแชทช่องอื่นเขาก็พิมพ์กันไม่ยาวนะแบบสแปมอีโมจิคุยกันนู่นนี่นั่นบางทีนะพูดซ้ำจากสิ่งที่สตรีมเมอร์พูดนะแต่เจออีกช่องแชทช่องเราเนี่ยนะโอ้โหคนนึงนี่นะ <laughs> พิมพ์กันเป็นเรียงความ <laughs> ทุกคนพิมพ์มากันเป็น paragraph <laughs> แต่เราก็ enjoy เออก็สนุกดีอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนคุยแบบนี้ด้วยละมั้งอืมคิดว่านะเพราะว่าเราเป็นคนคุยแบบนี้มันก็เลยก็เลยออกทรงประมาณนี้มั้งเออสวัสดีดาร์คชบุตินะฮะอ่ะดาร์คชบุตินี่ <laughs> หนีไปสิง Twitch ถาวรแล้วละมั้ง <laughs> เขาอาจจะเดิมทีใช้ Twitch อยู่แล้วหรือเปล่าเอ้ยอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆเราก็นอกเรื่องละอ่ะเราเรากำลังปวดหัวเรื่องนี้อยู่เลยไอ้ Plague Tale Innocence เนี่ยทุกคนจะเห็นทุกคนจะเห็นไอ้นี่ไหมเห็นไอ้พวกต้นไม้ใบหญ้าแบบโหดมากอะแล้วพอเราย้อนกลับไปดู stream ตัวเองอะขอถามความเห็นของทั้งสองคนหรือว่าของใครก็ตามที่อยู่เลยก็แล้วกันว่าเราหงุดหงิดที่มันไม่ชัดเราหงุดหงิดที่เมื่อก่อนเรา stream ทู เค <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้แม่งกลายกลายเป็น Full เอช ดี แบบ encoder เอช สองหกสี่ ที่แปลว่าห่วยสุดอะแบบ ถึงแม้ว่าเราจะแบบปรับ preset เป็น slowest แล้วแต่ bitrate หกพัน ใน Twitch เนี่ย แม่งไม่เพียงพอ <laughs> มีความหงุดหงิด เกมอื่นไม่ค่อยชัดหรอก จี ที เอ อะไรพวกนี้ไม่มีไม่มี E-Play เนี่ยแหละ โอ้โหโคตรชัดแบบอยากกลับไป stream ทู เค บน YouTube ทางเดียวจังเลยอะไรอย่างงี้ มันเพิ่มไม่ได้หรอฮะ Twitch ไม่ได้ครับ คือเราด้วยการที่เราใช้เว็บ Restream เนี่ย มันจะทำให้เราจะต้อง stream ออกสองที่ด้วยความละเอียดเท่ากัน มันเป็นฟีเจอร์ฟรี ถ้าหากว่าเรายอมเสียตังค์เราจะสามารถ stream YouTube แบบชัดๆ และ stream Twitch แบบไม่ชัดได้ เป็นฟังก์ชันเสียตังค์ซึ่งน่าจะเป็นรายเดือนด้วย แต่ณตอนนี้ที่เราใช้ฟังก์ชันฟรีของการ stream สองทางเนี่ยมันจะทำให้เราจะต้อง stream ทุกอย่างชัดเท่า Twitch เพราะว่า Twitch มันให้ bitrate ไม่เกิน หกพัน ซึ่งมันจะไม่ค่อยมีปัญหาในด้านอื่นหรอก มันจะมีปัญหาในด้านนี้เนี่ยแหละ ด้านที่ต้นไม้ใบหญ้าเยอะๆเนี่ยสะบัดกล้องทีนะภาพภาพแตกกระจุยยับยับ ซึ่งแบบโอ้ยมันมันได้อย่างก็ต้องเสียอย่างจริงๆ เพราะงั้นสิ่งที่เราอยากจะถามก็คือรู้สึกไหมว่ามันชัดน้อยลง คือเรากลัวว่าทั้งหมดเนี้ยเราคิดไปเอง แต่แต่เราเห็นจริงๆ แต่สิ่งที่เราเห็นนั้นมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นในการ stream ก็ได้หรือเปล่า เหมือนตอนที่เราแบบปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกว่าเอาแบบเอาสว่างเอามืดเอาสว่างเอามืดอะไรประมาณนี้ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าเอาเหมือนเดิมแหละพี่ตรงไหนที่มันมองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นน่ะ <laughs> ก็ต้องยอมแลกแหละ เออ ผมคิดว่าคนดู Twitch คนน่าจะชินแล้วฮะ เราว่าคนดู Twitch เนี่ยน่าจะชินเลยแหละ เพราะว่า Twitch เนี่ยมันมันกักส่วนนี้มามานานมากๆแล้ว แล้วถ้าพูดกันจริงๆนะ คนดู YouTube อ่ะ คนที่ดูไลฟ์สดแบบไลฟ์สดเลยอ่ะ มันจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น YouTube มันจะยิง stream เป็น เอ วี วัน มาให้ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ bitrate สูงริ้วๆ สิ่งที่จะทำทำให้ bitrate ใน YouTube อ่ะมีมีผลเยอะๆเลยนะ คือการดูไลฟ์ย้อนหลัง ทุกคนไปดูไลฟ์ย้อนหลังในตอนที่เรา stream ทู เค บน YouTube ได้ มันชัด มันชัดราวกับอัดวิดีโอมาเลย อืม ซึ่งมันจะมีผลตรงนั้นนั่นแหละ เวลาเราดูย้อนเองอะไรพวกนี้ก็จะมีความแบบฟินเล็กๆ <laughs> ที่ไม่รู้ว่า เราก็เลยต้องถามคนอื่นเยอะๆไงว่ามันส่งผลต่อคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าเราเรารู้ไงว่าเราอะเรื่องมาก เราเป็นคนเรื่องมากเองโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เราคิดไปเองนะอาจจะแบบไม่ส่งผลต่อคนอื่นก็ได้ ถามว่ารู้สึกไหมว่าชัดน้อยลงก็ตอบว่าไม่รู้สึกเนาะ เพราะไม่มีตัวเปรียบเทียบ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ลงหรืออะไร อ๋อ เอออย่าไปอย่าไปเปิดเทียบสิเนาะ โอเค ถ้างั้นก็อยู่ไปเรื่อยๆ อย่างที่เราบอกว่าเราจะดูลู่ทางใน Twitch ว่ามันไปรอดไปไม่รอด <laughs> กันตอนเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตอนนี้ดูทรงเหมือนพอทุกคนยกเว้นดาร์คชาปุติหนึ่งคนแล้วกัน ทุกคนพออพยพกลับบ้าน YouTube กันหมดแล้วเนี่ยนะ อัตราการเติบโตของ Twitch เราคือต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบไม่มีแม้กระทั่งคนดูไลฟ์แบบขาจรที่แบบวนเวียนเข้ามาหรืออะไรพวกนี้เลย ซึ่งเราก็ว่ามันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ เราว่าการที่เราจะเข้าไปดูไลฟ์ใครคือเรารู้จักเขานิดหน่อยอยู่แล้ว หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เราก็เลยเออไม่รู้เหมือนกันว่า Twitch นี่มันจะรอดไม่รอด รอดไม่รอดเนี่ยหมายถึงว่ามันคุ้มค่าไหมที่เราจะลดความละเอียดลงลด bitrate ลงเพื่อให้มัน stream Twitch ได้อะไรเงี้ยเพราะถ้าทุกคนดู YouTube นี่คือแบบแม่งชัด ไม่ใช่ชัดธรรมดานะ ชัดเท่าจอเราเลยอะ <laughs> มันสุดมากแต่ พูดยากจริงๆเลย ดูทรงแล้วรอดไหมฮะ คือถ้าไม่รอดก็แค่กลับไปดู YouTube ใหม่ เพราะเอาจริงๆ มาดูใน Twitch เพราะตอนแรก YouTube มันมีปัญหาหมุนบ่อย ใช่ ที่น่าสงสัยที่และเท่าที่เรา ดูอะไรพวกนี้มา ตอนนี้มันหายแล้วใช่ไหมมันหายแล้วมั้งอืมถ้าไม่ได้มี cost อะไรเพิ่มเติมผมว่า stream ไว้สองทางก็โอเคนะ ถือว่าเปิดโอกาสคนอาจจะมาเจอเราเยอะขึ้น จริง cost ของมันคือเรื่องเดียวก็คือ เราเอาความชัดของวิดีโอไปแลก ซึ่งเราก็ได้ถามไปแล้วว่าเห็นไหมว่ามันต่าง เขาบอกว่าเนี่ยทั้งสองคนก็บอกว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก เพราะงั้นก็แปลว่าเราก็ไม่ได้เสีย cost อะไรสำหรับ ความรู้สึกของคนดูเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะจะแบบเพราะว่าถ้าถ้าเป็นเราอะแม่งต่าง <laughs> แต่เป็นเรา <laughs> ความชัดแม่งต่างชัดเจนเลยเหมือนกัน bitrate สองหมื่นหรือ bitrate หกพันอะไรเงี้ยเออจริงๆอ่ะจริงๆเราไม่ได้ขออะไรเยอะ เราอยากจะ stream Twitch ใน bitrate ประมาณสัก Full เอช ดี เนี่ยนะ ขอสักหมื่นสองอ่ะ แค่เนี้ยเล่นเกม Triple A ชัดแล้ว แต่ Twitch ก็ไม่ให้ Twitch จะให้แบบ หกพัน ตลอดไป Twitch บอกว่าอยากให้มันชัดขึ้นหรอ อยากให้อยากให้แบบ bitrate มันพอกับ resolution ใช่ไหม ไป stream เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สิ <laughs> แบบร้องไห้อะ ให้ให้ stream เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นี่เราอยู่ยุคไหนกันนี่ โอ้ย ตายตายตาย เออแต่ stream สองทางก็ดีเหมือนกัน เพราะเรามีความเชื่อว่าคนอย่างสมมุติเป็นดาร์คชบุติแล้วกันขอขอขออภัยที่ mention คนอย่างดาร์คชบุติน่าจะมีน้อยคือคนที่ดูใน Twitch ก็ได้ดูใน YouTube ก็ได้ เราว่าณตอนนี้เท่าที่เราไปเจอ impression คนมานะ คนดูไลฟ์คนที่ดูไลฟ์จาก Twitch อ่ะเขาดูไลฟ์จาก Twitch อย่างเดียว เขาไม่ดูไลฟ์จาก YouTube อืม เพราะงั้นก็มันเป็นกลุ่มคนคนละประเภทกันมากๆ อืม เพราะ Twitch มันแทบจะ real time chat เลยมั้ง มันเลยปล่อย bitrate สูงไม่ได้ อืม ถ้าว่ากันโดยหลักการนะ ถ้าว่ากันโดยหลักการเนี่ย เปิดสาขาใหม่ที่ Twitch เหรอครับ ใช่ครับ เปิดมาตั้งแต่ต้นปีนี่แหละฮะสวัสดีไอแซคนะ ถ้าว่ากันโดยหลักการเนี่ย Twitch เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ไม่ re-encode อ่า แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ไม่ re-encode เนี่ย แปลว่าเราอัพอะไรขึ้นไป มันไม่ทำอะไรกับ stream เราเลย แล้วส่งให้คนดูไปเลย เพราะฉะนั้นการที่คนดูอ่ะอาจจะมีอินเทอร์เน็ตไม่มาก Twitch ก็เลยบล็อกว่าเราไม่ควรจะใช้อินเทอร์เน็ตมากๆในการอัปโหลด ซึ่งมันก็ real time มันก็อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ YouTube อ่ะ YouTube เป็นแพลตฟอร์มที่ re-encode ทุกอย่าง คือสมมุติเราอัพขึ้นไปเป็น เอช สองหกสี่ อัพขึ้นไปเป็น เอช สองหกห้า YouTube จะ re-encode และปล่อยให้คนดูอ่ะดูตาม encoder decoder ที่ตัวเองถนัด ใครที่มีอุปกรณ์เล่น เอ วี วัน ได้ YouTube ก็จะส่งเป็น เอ วี วัน ให้ ใครที่มีอุปกรณ์ที่ดูด้วย เอช สองหกสี่ ได้อย่างเดียว YouTube ก็เปิด วี พี เอ ให้ วี พี ไนน์ ให้ เพราะฉะนั้น YouTube สามารถแบบคนนี้คอมไหวส่งของชัดๆไปเลย คนนี้คอมไม่ไหวส่งของกากๆไปให้ YouTube มา re-encode เยอะ ซึ่งมันก็ทำให้ มี delay แต่ก็สามารถอัพโหลดสูงๆขึ้นไปก่อนได้อะไรประมาณนี้เอออันนี้คือความต่าง ถ้าผมดูไลฟ์ผมชอบดูใน Twitch มากกว่า ส่วน YouTube ส่วนมากก็ดูเป็นคลิปย้อนหลังหรือไม่ก็พวก short ฮะ อืมใช่ แล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ Twitch แบบชัดเจนมากเพราะว่าโดยธรรมชาติของเราก็เป็นคนดูอะไรเป็นคลิปอยู่แล้ว ก็เลยเออเออส่วนใหญ่ทุกคนมีอุปกรณ์เล่น เอ วี ไม่ใช่ เอ วี นะแน่นอน เอ วี วัน ไม่ใช่ เอ วี เฉยๆ เอออะไรนะอุปกรณ์ เอ วี และนี่แหละคือความสนุกของการรวมแชทก็คือคนบน YouTube เห็นแชท Twitch จากจากด้านนี้จากจากจากเอ่อจากบนนี้เท่านั้น <laughs> ไอแชทที่อยู่ช่องตัวเองก็จะก็จะงงงนิดนึง <laughs> ส่วนเราเห็นแชทสองทางอยู่แล้วอืม <laughs> นี่แหละความสนุกของมัน เพราะงั้นถ้าทุกคนไม่รู้สึกว่าหรือว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องแก้อะไร แล้วหมายถึงแบบแปลว่าเอ้ยสิ่งนี้มันชัดอยู่แล้ว หรืออะไรประมาณเนี้ย <laughs> ดูในหน้าจอผมมีผมพิมพ์อยู่คนเดียว โคตรเหงาอ่ะดูจอบนดูจอบนดูจอบน <laughs> จอบน น่าเศร้าจริงน่าเศร้าจริง เออแล้วถ้าเออถ้าอย่างนั้นดาร์คชาบุติหรือว่าไอแซคพวกเนี้ยเราก็เราถามอีกสักเรื่องหนึ่งก็ได้ว่าไอจอด้านบนเนี่ยตัวอักษรมันใหญ่พอไหมเอออันอันอันที่อันนี้ถามนิดหน่อยตัวอักษรมันใหญ่พอไหมถ้ามันยังอ่านได้ก็โอเคแต่ถ้าถ้ามันลำบากเดี๋ยวเพิ่มให้แบบหนึ่งแก๊กหนึ่งหนึ่งระดับอะไรอย่างนี้แต่มันก็จะเห็นมันก็จะเห็นข้อความน้อยลงไงเพราะตัวมันใหญ่เอออันนั้นก็เรื่องหนึ่งอ่ะกำลังดีถ้าเพิ่มก็ได้เดี๋ยวลองดูนะเพราะเพราะแก๊กเดียวมันแก๊กเดียวมันเปลี่ยนเลยเหมือนกันอ่ะมันค่อนข้างมันค่อนข้างใหญ่ขึ้นเลยแหละพออ่านได้ฮะเอาจริงๆก็ไม่ได้เปิดเต็มจออยู่แล้วเดี๋ยวลองดูนะหนึ่งแก๊กอึ๊บเอาของดาชาวุติมาแปะเอออันเนี้ยแก๊กหนึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นเนาะอืมแต่มันก็จะเห็นข้อความน้อยลงอ่ะคือพื้นที่พื้นที่มันก็มีจำกัดอ่ะมันก็เป็นของแบบนี้แหละ <laughs> คนอาจจะงงมันใหญ่ขึ้นจริงแล้วเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่ะแก๊กเดียวจากคูณ หนึ่งจุดสาม เป็นคูณ หนึ่งจุดสี่ รู้สึกว่ามันตัวหนาแต่ไม่ได้ใหญ่ขึ้น <laughs> เอา เอาเหรอเหมือนกด B มันทำอะไรไม่ได้อะถ้าสมมุติเราแบบสมมติเราไปสุดเลยไปสุดอ่ะ หนึ่งจุดห้า อ่ะลองดูดิเอ่อลอง refresh อีกหนึ่งทีปึ๊บเออไม่เห็นใหญ่ขึ้นเลยวะ <laughs> ไม่เห็นอันนี้ดูโอเคกว่าสำหรับผมนะคนแก่อันนี้ก๊อปของแมทเบอร์หนึ่งมาวางซะเลยเออทำไมมันไม่เห็นใหญ่ขึ้นเลยวะ <laughs> คิดไปคิดมาก็มันใหญ่ขึ้นจริงวะเนี่ยแล้วทำไมมันกินที่มากขึ้นเอ้าโคตรอย่างงง <laughs> งงมากไม่รู้แล้วเหมือนกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละหนึ่งคือมันไม่ใหญ่ขึ้นจริงๆสองคือพวกเราสายตายาวมันก็ดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะหรือผมหลอนไปเองเดี๋ยวเราปรับลงให้เหมือนเดิมเดี๋ยวได้รู้เลยอ่ะทุกคนได้กลับไปเหมือนเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บอ่ะอ่ะกดผิดอันนี้ปึ๊บเออเหมือนเดิมเลย <laughs> โอเคสรุปทุกคนเราหลอนไปเองเราหลอนไปเองทุกคนหลอนไปเองเอามาแบบเบิ่มๆมันมีอีกแบบหนึ่งที่ที่เบิ่มแน่แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบมันก็โอเคแล้วแหละอืมแปลว่าจริงๆแล้วมันปรับไม่ได้นะเอออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอ่านได้ก็โอเคแล้วเท่าเดิมเดะ <laughs> สรุปเอ้าปรับมาตั้งนาน placebo effect เออบันเทิงจริงแต่ละวันแต่ละ day แต่ละมื้อโอ้ยนั่นแหละวันวันหนึ่งของเราคอยเช็คว่าอะไรเพี้ยนไม่เพี้ยนเออ โอ ซี ดี issue <laughs> On screen display issue เออนั่นแหละ โอ้ยอ่ะกลับมาที่เรื่องที่เราอยากคุยอ่ะแต่เออแต่ถามไอแซคไว้ด้วยก็ได้ตั้งแต่เรา stream สองทางถามเผื่อเป็นการสังเกตนิดหน่อยแล้วกันจะได้มีความคิดเห็นกันก็คือรู้สึกไหมว่ามันชัดน้อยลงอ่ะรู้สึกไหมว่ามันชัดน้อยลงซึ่งคือถ้าในในฐานะคนปรับ setting หรืออะไรพวกเนี้ยมันชัดน้อยลงมากคือระดับ stream ระดับความชัดในการ stream ที่เรายิงขึ้นไปเนี่ยนะมันต่ำลงมากเพื่อคิดคิดง่ายๆแบบอธิบายเป็นภาษามนุษย์คือเหมือนเราแบ่งไป stream สองทางมันก็ stream ชัดเท่าเดิมไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยอืมชัดเท่าเดิมดูจากคอมมือถือ iPad เท่ากันขอบคุณมากเพราะนั้นแปลว่าทั้งหมดนี้เราคิดไปเอง อ่ะ <laughs> ตาผมแยกเจ็ดร้อยยี่สิบกับ หนึ่งพันแปดสิบ ไม่ออก <laughs> โอเคโอเคแล้วไงก็แปลว่าเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเรา stream สองทางนี้ไปเรื่อยๆแหละอืมอ่ะไว้เดี๋ยวไว้รอพวกแบบบ้าๆอย่างอย่างไอ้คุณไอ้คุณไดหรืออะไรพวกนี้ที่เพิ่งซื้อจอ โอ แอล อี ดี มาใหม่ค่อยว่ากัน <laughs> เออแต่เหมือนเบอร์หนึ่งใช้ โอ แอล อี ดี ปะหรือว่าใครใครใช้ โอ แอล อี ดี <laughs> เออไม่รู้เหมือนกันผมใช้มือถือจอ โอ แอล อี ดี ครับส่วนคอมเป็น ไอ พี เอส เอช ดี อาร์ สี่ร้อย แล้วก็ไม่ใช่ Mini แอล อี ดี ด้วย <laughs> ถ้าเป็น Mini แอล อี ดี มันไม่น่าเป็น เอช ดี อาร์ สี่ร้อย อะเท่าที่เราเห็นนะจอ Mini แอล อี ดี เป็น เอช ดี อาร์ พันเกือบหมดอะถ้าเป็น ไอ พี เอส หรือถ้าเป็นจอ แอล ซี ดี อะอืมคุณทันเคยเล่นเกมแล้วดองไหมฮะแบบว่าเกมไม่ถูกใจเลยเทกลางคันมีฮะมีหลายเกมเลย <coughs> แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราไม่ดองแบบเราไม่ดองแล้วกลับมาเล่นใหม่นะส่วนใหญ่เราเราทิ้งไปเลยอะถ้าที่เราเคยเล่นแล้วแบบต้องหยุดจริงๆเนี่ยนะสำหรับเราอะไม่ไม่ relate เลยก็คือ Middle Earth Shadow of Mordor แล้วก็ Middle Earth Shadow of War อะไรประมาณนั้นน่ะแบบพอเราตายเกมนั้นพอพอเราตายใช่ไหมมีเลเวลของเราถ้าเราสู้กับกอบถ้าเราสู้กับ orc ชนะกอบบินชนะเนี่ยเราจะเก่งขึ้นแต่ถ้าเราตายให้กับกอบบินกับ orc เนี่ยกอบบินกับ orc แม่งเก่งขึ้นเราตายไป สามสี่ ที orc แม่งกลายเป็นแบบซุปเปอร์ขุนพล ซุปเปอร์ขุนพลก็คือเรียบร้อยระเบิด <laughs> เลิกเล่นอะไรประมาณนั้นแล้วก็ยังไม่ได้กลับไปเล่นอีกเลย เคยทำ tier list top สิบ เกม สองพันยี่สิบห้า หรือยังนะ เคยฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราคุยกันตอนตอนเขาดาวปีใหม่ อืม ตอนนั้นอะแค่พูดถึงเกมที่เคยเล่นมาปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แต่จริงๆ top สิบ นี่ก็ถือว่าเยอะเกินไปสำหรับเราเหมือนกันนะ เพราะว่า <laughs> เกมที่เล่นมีแค่แบบ สี่สิบ กว่าเกมเอง